ไม่ธรรมดา ส่องภาพปัจจุบัน นักแสดงหนุ่มตี๋คนนี้ เป็นพระนัดดาของพระองค์โสม สำหรับเป๋าวฤธ หงสนันทน์ หนุ่มตี๋วัย สามสิบสอง ปี ลูกชายของคุณอ่าง วิสาขาหงสนันท์ และคุณศักดิ์ชัย ลีสวรรค์ ประธานกรรมการบริษัทจำหน่ายรถบรรทุกยี่ห้อดังที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และยังเป็นพระนัดดา หรือหลานของพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ โดยคุณวิสาขาเป็นพระญาติห่าง ซึ่งเติบโตมาด้วยกัน ตั้งแต่ยังเล็ก ซึ่งในอินสตาแกรมของหนุ่มเป๋าก็มีภาพที่เข้าเฝ้าพระองค์โสมอยู่บ่อยครั้งค่ะสำหรับงานในวงการบันเทิง เริ่มจากการเป็นนายแบบ ถ่ายแบบแฟชั่นลงนิตยสาร รวมทั้งยังเคยเล่นมิวสิกวิดีโอ จนทำให้ได้มาเล่นละครให้กับทางช่องสาม ด้วยความที่เป็นคนทำอะไรจริงจัง เขาก็ได้ไปเรียนการแสดงเพิ่มเติมกับหม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะด้านการแสดงให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วย ก่อนจะห่างหายจากหน้าจอไปสักพักใหญ่ๆค่ะด้านการศึกษาของหนุ่มเป๋า จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ด้านการออกแบบตกแต่งภายในจากประเทศอังกฤษเมื่อหลายปีก่อน หลังจากที่หนุ่มเป๋าเรียนจบก็ได้กลับมาบริหารงานช่วยกิจการของครอบครัวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย